Five, four, three, two, one, go.
สักการะนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมายังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลนิย จามา ทุติยัมปิมายังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตติยัมปิมายังพันเต ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
กัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา เมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยกามาวจลังกุศลังจิตตัง นางโหติโสมนัสสะคตังญาณสัมปโยตังโรปารัม วาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาลา มนังวาโพธัพพารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอเวเกโป ติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติจสมุปปันนา ปิโนธัมมาอิเม มากุศลา ปัญจขันธาโรปขันโทเวทนาขันโท ยาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัส ตโมโลปขันโทยังกินจิรูปังอติตานัง นางอาชัตตังวาปหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวา ตังวายังตุเลวาสันติเกวาตะเกกัจฉังอภิจันโยหิตวา ทิปิตวาอายังโอจาติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสัง เตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสังฆหิเต สังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโค โยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังสัง คหิตังชะปัญญาติโยคันธปัญญาติอัน ธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตา ปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตภูปธัมโมปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา อนุรักขณาภาโปโพโทชโนโคตรภูปโยภรโตอปโย ภาปาคมโนอภาปาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเล อรหะอรหันตายปฏิปันโน ปุคคโลอุปราปฏิชาติกาตปรมานาทิอัมมันตายโยชาติกาโตปรมา อุปราปฏิชาติกาตปรมาเทนาตินเหวังวัตตเพอาชานาหินิ กายปุคคโลอุปราปฏิชาติกาตปรมาเทนะเตนวัตเรวัตตเพโย โตปรมาโตตโตโสปุคคโลอุปราปฏิชาติกาตปรมานาทิมิชา เยเกจิกุตลธรรมาสัพเตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาม เตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเต มูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจ อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย มัญญปัจจโยนิจยปัจจโยอุปนิจยปัจจโยปุเร ปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจ วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจ มรรคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัต จโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ปันเตสัตุสัตุอหังวันตา มาสีราสาอิเมสัพเพตยธรรม ปริสุทธาสุจโย วิวัฏกามินิโยนิพพานาปัจจโยโหนตุโนกายตุเร วจีตุเรมโนตุเรสันติจาอาสันติจา อติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนะโตสังขมาตุ โน ครับลำดับต่อไป ก็จะได้เรียนเชิญ นะครับเรียนเชิญคุณครู ชนินรัตน์โยมงาม เรียนเชิญป้าอาจารย์เมียนชมพูกุล เรียนเชิญคุณพ่อบุญมีนวลสาย นะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณสมบูรณ์บุญเต็ง เรียนเชิญคุณสุธัญญาเย็นแก้ว เรียนเชิญคุณบัวคำนะครับมาจินา และเรียนเชิญคุณยุพินใจดีนะครับเรียนเชิญครับ ครับยืนนะครับเน้อครับยืนเอาครับ พระสงฆ์อนุญาตให้ทอดยืนทอดได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ <laughs> กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้า พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
จวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
สาธุ ลำดับต่อไป อาจจะเป็นการถวายอาจจะตุ ครับถวายกันเทศ เรียนเชิญท่านผู้ช่วยสวัสดิ์เย็นแก้ว เรียนเชิญครับ ครับถวายปัจจัยพระสวด เรียนเชิญคุณอัมพรใหม่อาลิน เรียนเชิญคุณนงนุชสิทธิมา เรียนเชิญแม่หลวงทองบินณลำปาง และเรียนเชิญคุณดวงทิพย์แก้วฟูสาย เรียนเชิญครับ
ยูทูบขอพร้อมกันครับ เดี๋ยวจบกันแป๊บนึงครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณคณะศรัทธานะครับวัดมิตรทรายคำครับที่ได้มาถวายจตุปัจจัย
มีน้ำจาดหยาดน้ำเนื้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา โย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโย กิติคายุโกภวะอภิวาม สิริสนิจังวุธาปจายโนจัต โรธรรมาวัฏทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเม ติเมตาสกาจะเมเปตานังทากินัง ชาโปเพกตมโนจรังไนโรนังวาม โกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเป นะมะทายะเอวังติทันติยาตโยอายันโกทักขินาทินนาสังคัมมิสุปฏิ เทียครัตตังหิตายาสตานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม ทัตติโตเปตานะโพชายกตาอุลาลาม จะภิกขุนะมโนปดินนังตุมเมหิปุญญัง ตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ปสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุได้ทำแล้วในคืนนี้ คือไปถึงซึ่งดวงวิญญาณ ของท่านหลวงพ่อพระครูสมุสุภัททิตสังวโร ขอคือ ดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูสมุสุภัททิตสังวโร จงไปสู่ สุคติ สุคติสัมปรายภพเบื้องบนสวงสวรรค์โดยเตอ ลาภะคำนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ ครับ การบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพ ท่านหลวงพ่อพระครูสมุสุภัททิตาสังวโร อดีตเจ้าวาดวัดน้ำล้อมจบลงไปที่เรียบร้อยนะครับท่านพระอาจารย์พระมหาธีรวัฒน์ญาณธีโร รักษาการเจ้าวาดวัดน้ำล้อมก็ขอขอบคุณคณะศรัทธา วัดแม่ทรายคำนะครับที่รับเป็นเจ้าภาพในการเทศน์และการสวดในค่ำคืนนี้